นี่เดี๋ยวพ่อปืนลูกซองเนาะเดี๋ยวด่านไหนกัน
ด่านด่านเจ็ดร้อย
เอาด่านไหน
เอาด่านนี้เนาะ
อ่าได้ตังค์เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
โอเค
Let's go
Let's go มีกี่ชาติเนี่ยกี่เชื้อชาติเนี่ยที่แข่งกันเนี่ย ลุย มาแล้ว
เราต้องชนะแน่
ใช่
เพราะว่าเพราะว่า
ไปเลยโอ้ยกระเด็น
เพราะว่าวันนั้นเราเล่น
ปังนัดเดียวจอด
เพราะว่าวันนั้นเราเล่นชนะ
ใช่
ได้สอง
ตรงไปเลยตรงไป
ได้หนึ่งแล้วมันได้สอง
ตรงไปเข้าเข้าประตูเปล่า ไม่เข้า
ไปตามนี้ดิ
นี่ปังโอ้โหยิงหัวกระจุยอ่ะ
ไปทางข้างหน้าเลย
เติมลูกกระสุน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อ่าพอเติมพอเติมลูกกระสุนไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ปังโอ้โหยิงแม่น ยิงแม่น
ไปไปทางนี้ไปทางนี้
ทีมงานเราช่วยอยู่ ปังเอ้ยเรียบร้อย
แต่ทีมเราเราตายด้วยไง
เติมลูกกระสุน เดินหน้าต่อ
เดินไปโอ้
เป้าหมายปังเฮ้ย
เดี๋ยวก็ตกหลุมอ่ะ
ตกหลุมแม่มีหลุมด้วยเหรอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ ปังอื้อหือ
ยังกับผี
เอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังสองคนเอ้ยเอายิงยิงยิงโอ้ยมัวแต่เติมลูกกระสุน ยิงทันไหมเนี่ย ปังโอ้โหขา ขาหักขาหัก
กระเด็น
กระเด็นกระดอน ปังโอ้โหเรียบร้อย มันจะช้าตรงใส่กระสุนนี่แหละ เฮ้ยเขายิงสกัดให้เราอยู่ เออ เอาคืน ตามล่าตามล่า มีอยู่สองตัวนี่เห็นไหมแดง
เห็นสิ
ๆ ลูกศรหัวแหลม
เขามีเอียวว่ะ
เอาเข้าประตู
มีตาอยู่เด้อ
เออ เข้าประตูทางนี้ ไม่เข้าเหรอ
อ๋อก็ไปทางนี้ดินี่
เอาวิ่ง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 
ทางนี้ทางนี้
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยระวังตกหลุม
นี่เจอแล้ว ยิง เรียบร้อย
มีหลุมด้วยนะ
เติมกระสุน ป้ายป้ายป้ายหาเป้าหมาย ป้ายป้ายป้ายเอ้ย มันตามหลังเรามา อยู่ข้างหลัง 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 อยู่ไหน เอ้ย เจอแล้ว ยิง โอ้โห แม่น พลแม่น พลแม่น
มันได้สามได้ยังไงมันต้องได้ศูนย์
มันยิงลูกน้องเราตายไง พักพวกเราอะเอาเข้าประตูเข้าเอ้ย อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
มันไม่ได้ยิงเราตายเหรอ
ยิง โอ้โห เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไม่เอาเหรอ
มันยิงลูกน้องเราตาย
โอ้โห ลุมยิงพักพวกเรา สามสี่คนนะมันลุม พักพวกเราถอยแล้ว ยิงกระจุย
ได้สิบเก้าแล้ว
กระจุยกระจาย บ่องตรงเลยบ่องตรง <laughs> กระจุยกระจาย วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน มาสองมาสอง
อืมไปทางนี้
มาสาม มาสี่
เออมาสอง
ยิง ข้างหลัง ข้างหลังอีกหนึ่งเอ้ย วิ่งหนีก่อน
โอ้โห
เฮ้ย นัดเดียวได้นกสองตัว
นัดเดียวได้นกสามตัวแล้วโอ้โห
อีกอีกตัวหนึ่ง ไอหัวเขียวอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อย
ชนะ ชนะเรียบร้อย
เจ๋ง
ใช้ลูกซองเหมือนเดิม เลือกด่านไหนดี
พัฒนา
อันนี้ไหม
ด่านเก้าร้อยแล้วกัน เก้าร้อย เดี๋ยวไปลุยต่อ
Let's go ไป
นี่น้องซอนดูพอตามไปแล้ว
เราไปตาม ฝรั่งเศส
ไปไป เดินหน้าไปตามเลย
ยังไงมาก่อนเลย แยกกันไป
แยกขวา อ้าว เข้าช่อง ประตู โอ้โห พวกมันเยอะ มาละ สาดใส่หนึ่งนัด นัดที่สอง เอาเติม เติมหน่อย เติมหน่อย เอาเดินหน้า มาละสอง ยิง ปัง โหย นัดเดียวกระเด็นสองอะ เอาเข้าทางประตู มีเป้า เอา เฮ้ย ลงมุมแล้ว ลงมุม เข้ามา เฮ้ย ไป เดินหน้า ลุยต่อ เอา ลุยเลย บวกเลย ไม่ต้องหลบ บวกเลย มาละ กระจุย แทบกระจุยกระจาย อยู่ไหนวะ เอาขึ้นไป ขึ้นไป เอาเข้าช่อง ตามพรรคพวก แดดแรง แดดแรง วันนี้แดดแรง มาละ วิ่งมาละ ทางเดิม หลบ ยิง จัดไป มาแล้ว มาแล้ว ขวามือ โดน ข้างหลัง เรียบร้อยแล้ว โหย สาดกระสุนใส่ กระเด็น เอาให้กระเด็น เอาให้กระเด็น ขาหัก
เออเขาไม่เห็น
เติมสองนัด ขวาซ้าย มีเปล่า อยู่ไหน เอ้ย เห็นพวกพวกแล้ว ลงไปข้างล่างเหรอ อ่ะ ลงไปก็ลงไป อือหือ มาสามแล้วเอายิง สาดมาแต่ไกล ระดับความแม่นนี่ยังอ่อน ยิง ทางตัน ซอยตัน สุดซอย เอาขึ้นไปข้างบนดีกว่า ขึ้นไป ขึ้นไป ปึ๊บ เอาซ้ายหน่อย กระเด็น กระเด็น ยิงกระเด็น ขาหัก สาด สาด สาดกระสุน ปัง โอ้โห แถบกระเด็น อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เอ้ย ปัง บวกห้าสิบ เติมกระสุน เอ้ย มาแล้ว ยิง ข้างหลัง ยิง อีก อีกตัว อีกตัว โอ้ย เติมช้า เลือดจะหมด ปัง ขาหัก มาอีกตัว มาอีกตัว สองตัว ปัง หืม นัดเดียว ไม่เหลือ โอ้ย สาดกระสุนใส่เรา เติม เติม ช้าตอนเติม เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน